สวัสดีค่ะ เอฟ ซี ทุกคนนะคะ ช่องแอดเรพารวย Channel นะคะ มาลงอีกแล้ว งวดวันที่หนึ่งตุลานะคะ แถมเลขลาววันศุกร์นำ แถมเลขลาวนำเด็ดเนี่ย วันที่หนึ่งตุลาบ่เปลี่ยนเด้อบ่เปลี่ยนเด้อ บางคนว่าแม่นเลขอีหยัง โอ้ยชี้อยู่เนาะ เอาเอาเอานิ้วเดียวก็ได้ ไม่เปลี่ยนนะ ไม่เปลี่ยนนะ อันนี้ก็เอาลองไปพิจารณาดูเนาะ ใครชอบสามตัวก็ไปหาใส่เอาเนาะท่านผู้ชม ลาววันพรุ่งนี้วันศุกร์นะคะ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ตรงกับวันที่ยี่สิบหก แม่นบ่ยี่สิบหกเนาะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกก็ต้องสองหก เอาเว้าได้อยู่บ่ ตึน ตึนตึนตึนลาวนะเนี่ยลาวนะเนี่ย อันนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา อันนี้ลาวพัฒนา ลาวพัฒนา ตัวเดียวนะคะ กัน กัน อันนี้ลาวพัฒนาเด้อ ไทยนั่นตัวเดียว ผู้ใดฟังคลิปนี้ได้สองอย่าง เพราะว่าเมื่อคืนมี เอฟ ซี โอ้ย ซอยข้อยแหน่ของก็บ่ได้ขาย โอ้ ข้อยก็บ่ได้ขายคือกัน ฝนตก โอ้ย บอกแหน่ครับพะนะ บอกแหน่พะนะ ก็เลย ก็เลยบอกเพิ่นไปเนาะ เลยบอกเพิ่นไปสองตัว บ่รู้ว่าเพิ่นซื้อบ่ เพิ่นน่าจะซื้อเดะ ได้ยินเพิ่นว่าห้าบาทคูณห้าบาทห้าบาท เพิ่นว่าจั่งซี้ <laughs> ห้าบาทก็พอได้ค่าข้าวอยู่เนาะ ค่าปลาทูเพิ่นว่า อ้าว แล้วแต่บุญไผเนาะ อ้าว รัฐบาลไทย อย่าเปลี่ยนเด็ดขาด อย่าเปลี่ยน ข้อยไปเบิ่งแล้ว บ่เต็มดอก นะ อ่ะ ใครชอบก็เอา ใครไม่ชอบก็ไม่เอาเนาะ ใช่ไหม ยาวไปบ่ มาลงย้ำอยู่เด้อ ครั้งนี้ครั้งที่สามหรือเปล่า มาลงย้ำเนาะ เพราะว่าคลิปเราไม่ดันไม่เด้งไม่ดึงไม่ดังนะคะ เราก็มาลงบ่อยๆ ทุนมีส่ำใดก็เอาส่ำนั้นซะก่อน ค่อยๆเอา บ่ต้องใจร้อนดอก บ่ต้องใจร้อน เพิ่นให้ไปเรื่อยๆ ถ้าเพิ่นมาจั่งซี้เพิ่นให้เรื่อยๆเรื่อยๆ จะออกพรรษาแล้วเนาะ เอ้ย ออกพรรษาบ่แม่นออกแล้วบ่ เฮ้ย ไปเบิ่งปฏิทินก่อนออกแล้วเด้เนาะ มีไผน้อว่าออกพรรษาแล้วเด้เพิ่นว่า ออกแล้ว ออกพรรษาวันที่เจ็ดนะทุกคน วันที่เจ็ด สามตัว ใครหาสามตัวอยู่ ออกพรรษาวันที่เจ็ดแล้วก็ แล้วก็ สามตัววันที่หนึ่งตุลา ใครหาสามตัว เอ้ย เอานี่ใส่เลย เฮ้ย มักบ่ อ้าว ใครชอบก็ตามนะคะ